สมัยที่ สาม ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีบันทึกหลักการและเหตุผลในการเสนอกรอบร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของเทศบาลตำบล Huaiyod อำเภอ Huaiyodcity Trang จังหวัด เก้าสิบห้าล้านเจ็ดแสนหกหมื่นห้าสิบ บาท แยกรายละเอียดตามแผนงาน สองล้านห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ด้านการเศรษฐกิจ แผนงานอุตสาหกรรม และการโยธายอดรวม แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท แผนงานการพาณิชย์ยอดรวม แปดแสนสี่ แปดล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ด้านการดำเนินงานอื่น แผนงานงบกลางยอดรวม สี่ล้านเก้าเก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง การรักษาความสงบภายในยอดรวม สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบ บาท ด้านบริการชุมชนและสังคม แผนงานการศึกษายอดรวม สามสิบหกล้านสามแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บาท ไว้ตามแผนพัฒนาเทศบาลสามปี และพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบไป
ครับ ตามที่ท่านนายก
ประมาณ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดังต่อไปนี้ หนึ่ง สถานะการคลัง หนึ่งจุดหนึ่ง บาท สามสิบสาม สตางค์ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง เงินสะสม สี่สิบล้านแปดแสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท แปดสิบสี่ สตางค์ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม ทุนสำรองเงินสะสม สิบเอ็ดล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาท สามสิบสาม สตางค์ มีกำไรสุทธิ สามล้านหกแสนสามหมื่นหกร้อยสิบหก บาท เก้าสิบแปด สตางค์ โดยมีเงินฝากธนาคารทั้งสิ้นณวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยมี
บัญญัติอย่างไร โดยจะพิจารณาคละกัน
วิทยาเบญจกุล สมาชิกสภาเทศบาล ขอเสนอให้อภิปรายคละกันไปทั้งฉบับครับ
ครับตามผู้รับรองถูกต้องนะครับ มีสมาชิกท่านใดจะเสนอเป็นอย่างอื่นไหมครับ เชิญคุณชูเกียรติครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพสมาชิกทุกท่านบางครั้งบางตอนมันเยอะเกินไปท่านผู้บริหารอาจจะตกใจเพราะครั้งก่อนผมก็เคยโดนมาแล้วครับบางข้ออะไรไม่ได้ตอบให้ครับท่านประธานครับ